2-0ครับจาก Ronaldo R9 โอ้โหคมจริงๆครับลูกยิงของโรนัลโดจังหวะนี้ครับ ผลจากริคาโดกาก้านะครับให้มาครับ เดี๋ยวอาเดโน่ครับ R9 วิ่งมาซัดเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ ดูครับประตูกลางครับ อาเดโนจะไปไม่ผ่านนะครับบอลมาถึงโรนัลโด R9 รถซ้ายลูกนี้สวบเข้าเสาแรกไปเลยครับโอ้โห โรนัลโด R9 ครับ แฮร์รี่เคน โอ้โหยิงสวยจริงๆครับเคนจังหวะนี้ครับ โอ้โหยอริสหมดสิทธิ์เลยครับ โอ้โหบล็อกบาร์เซ็งเลยครับจังหวะนี้ดูครับเกิดอะไรขึ้นครับ บอลจากเบนชีเวลนะครับทางซ้ายครับ ให้มาที่แฮร์รี่เคนพลิกตัวนิดเดียวแล้วยิงลอดขาวารานเข้าไปเลยครับโอ้โห ดูอีกมุมครับช้าๆชัดๆครับลูกยิงของแฮร์รี่เคน นี่ครับโอ้โหเสียบเสาครับยอริสหมดสิทธิ์ครับแฮร์รี่เคน1-0ครับจากอาเดียโน โอ้โหบอกแล้วครับสมัยวินนิ่ง9นี้เขาเลยครับ โอ้โหใส่เต็มซ้ายเลยครับจังหวะนี้ครับ อาเดียโน ยุค คลาสสิกออกนำไปแล้วครับบราซิล ดูครับไหลมาไม่จับเลยครับไปยังตามน้ำเข้าไปครับทางด้านอาเดียโน เป็นบอลจากคาฟูนะครับให้มาครับ อาเดียโนก้มหน้าซัดไปยังหายครับ อีเกคาซิยัสไปไม่ทันแล้วครับจังหวะนี้ครับอาเดียโนครับ ตำนานแห่งวิงนิ่ง9ปั่นจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0ครับจากกองตวนกริสมัน มาแล้วครับประตูแรกของวันนี้ครับ โอ้โหฟรีคิกสุดสวยเลยครับใครว่าสวยขอคนละ1ไลค์เลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้ฟรีคิกฉมังจริงครับกริสมันครับ ปั่นด้วยซ้ายด้วยโอ้โหบอลน้ำหนักทิศทาง 100% ครับ ดูอีกมุมครับ ฟวบเข้าไปครับ อองตวนกริสมันครับ 4-0 ครับจากลูกากู โอ้โหซัดแฮตทริกจนได้ครับเจ้าตู้เย็นของเราครับ โอ้โหเอาจนได้ครับลูกากูแฮตทริกเลยครับเกมนี้ โอ้โหต้องชมจังหวะเบียดด้วยครับเบียดกับจอห์นสโตนแล้วจอห์นสโตนสู้ไม่ได้ครับโอ้โหเสียเหลี่ยมครับจังหวะนี้ได้ซ้ายชนเสาเข้าไปเลยครับโรเมลูลูกากูครับ ดูอีกทีครับภาพช้าครับ เดี๋ยวบรอยเปิดมาแล้ว นี่ครับชิงเหลี่ยมได้ก่อนครับ ไปเอี่ยงเข้าให้ครับโรเมลูลูกากู